สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตี ซึ่งเป็นช่องที่รวบรวมความรู้ ข้อมูลและประสบการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับการเดินทาง การท่องเที่ยวและการกินไปในที่ต่างๆ ไว้ในช่องนี้ค่ะ วันนี้คุณรตีจะพาไปดูโรงแรม Hampton by Hilton ที่เมืองบาร์เซโลนาประเทศ Spain นะคะ ซึ่งคุณรตีได้ไปพักค้างคืนที่นั่น2คืนค่ะ คุณรตีเข้าไปพักในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ แล้วก็เผอิญว่าเป็น long weekend ด้วยนะคะ คือหมายถึงว่ามีวันหยุดเพิ่มเข้ามาจากวันเสาร์อาทิตย์ปกตินะคะ และราคาห้องพักของโรงแรมก็จะสูงขึ้นตามลำดับในช่วงวันหยุดเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งราคาห้องพักที่คุณรตีจองไว้นะคะ2คนรวมอาหารเช้าด้วย ตกห้องละ 359 ยูโร 90 เซนต์ค่ะ แล้วก็รวม tax หรือรวมภาษีด้วย 2 ยูโร 64 เซนต์ค่ะ ตอนนี้เราเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตามขึ้นไปดูห้องพักด้วยกันค่ะว่าเป็นยังไง
เราได้ห้องพักแล้วนะคะ
ไปกันค่ะ
ห้อง 807 ค่ะ นี่ไปทางขวามือนะคะ ตามไป
So, welcome.
นี่ค่ะ โอ เค
Very nice. I like.
How is the room?
Good. I think so. More nice bathroom.
เราได้ห้องแล้วนะคะดูกันค่ะ ห้องไม่ใหญ่มาก แต่ก็โอเคนะคะ มีเตียง มีโซฟา อุ๊ย
Ooh.
ดีงามนะคะ แล้วก็ทางนี้
So. Ooh.
ไม่มีระเบียงนะคะ ทางนี้เป็นทีวี เป็นชั้น Yeah
Okay, small room, but we have all here sofa, just say, huh?
nice yeah อัน นี้ yeah
What you want more?
ชากาแฟ
Clean, new.
นะคะ นี่มีกาต้มน้ำให้ด้วย มีน้ำมาให้2ขวด นี่ที่แขวนเสื้อ โอเค let me see อันนี้มีคนสวยอยู่ในกระจกด้วย นี่ห้องอาบน้ำนะคะ ก็แยก นี่ค่ะ นี่เป็นห้องอาบน้ำ ด้านนี้ก็จะเป็นส้วมนะคะ โอเค ก็ไม่เลวนะคะ นี่คือบรรยากาศเช้าๆนะคะ จาก หน้าต่างห้องพักของโรงแรม แฮมตันที่เราไปพัก มองไปด้านนอก
หลังจากชมห้องพักแล้วนะคะ เราก็มาชมห้องอาหารค่ะ ห้องอาหารที่ทางโรงแรมจัดเป็นอาหารเช้า International Buffet นี่นะคะ เป็นห้องอาหารอยู่ชั้นล่างค่ะ เหมือนกับชั้นใต้ดินประมาณนี้นะคะ ก็เป็นห้องที่กว้างใหญ่ค่ะ จัดโต๊ะเก้าอี้ไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามดูสะอาดสะอ้านนะคะ ส่วนอาหารและเครื่องดื่มก็จัดเตรียมไว้พร้อมเรียบร้อยค่ะ มีมากมายหลากหลายชนิดให้เลือก ใครจะรับประทานแบบไหนชอบอะไรก็เลือกรับประทานเอา เลือกดื่มเอาตามใจชอบนะคะ
อาหารเช้าแรกของพวกเรานะคะ ที่โรงแรม Hampton by Hilton ที่ เมืองบาร์เซโลนาประเทศ Spain ค่ะ เริ่มต้นด้วยนี่ค่ะ มีผลไม้นะคะ น้ำส้ม อันนี้เป็น ด้านขวามือไม่ใช่น้ำเปล่านะคะ เป็นน้ำหมักผลไม้ มีส้ม มีแตงกวา มี มะนาวนะคะ ผสมผสานกันฝาน เป็นแผ่นสไลด์บางๆ แล้วก็เอาแช่ในน้ำดื่มค่ะ ส่วนจานอื่นนะคะ ตอนนี้ ก็เอามาประมาณนี้ก่อนค่ะ นะคะ คนนี้ก็เริ่มละ บรรยากาศทั่วๆไปห้องอาหารกว้างเลยนะคะ กว้างขวางที่นั่งเยอะแยะค่ะ ทานผลไม้ก่อนค่ะ That's good.
ถึงเวลาเช็คเอาท์ค่ะ พวกเราก็เช็คบิลเรียบร้อยนะคะ ซึ่งในบิลของโรงแรมเนี่ยมีค่าห้องพัก 2 คืนนะคะ แล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มที่พวกเราสั่งดื่มสั่งรับประทานตั้งแต่ในวันแรกที่พวกเรามาถึงนะคะ รวมเบ็ดเสร็จนะคะ เป็นที่เราจ่ายไปตอนเช็คบิลตอนเช็คเอาท์เนี่ยคือ 752 ยูโร 44 เซนต์ค่ะ
ตอนนี้พวกเราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแฮมตันเนาะ Hampton by Hilton <laughs> นะคะเช็คเอาท์ออกมาแล้วค่ะปกติเขาจะให้เช็คเอาท์ประมาณเที่ยงนะคะ แต่ด้วยที่ว่า หนุ่มน้อยเขาเป็น member ระดับ Gold นะคะเขาก็เลยให้เช็คเอาท์เวลาประมาณ 14 นาฬิกาหรือบ่าย 2 โมง แต่เรามา late นิดหน่อยเราก็เลยเช็คเอาท์ประมาณ บ่าย 3 โมงค่ะนะคะ แต่ก็ไม่มีปัญหาไม่ชาร์จนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เวลาที่เหลือ เพราะว่า เราจะบิน3 ทุ่มนะคะกับสตุตการ์ดเวลาที่เหลือทีนี้เราก็จะไป เดินชมอะไรพลางๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะไปสนามบินประมาณ 6 โมงเย็นหรือ 18 นาฬิกา โอเคค่ะ bye bye ฮิลตันนะคะ ทางโน้น <laughs> bye bye ค่ะ